ป๊าดพี่น้องคน
อันยอดอันนี้ละมือนั่นแล่นกับตำประตู
คนเยอะมากเลย โอ้โฮ ป๊าด
ซื้อออกมาซื้อซื้อแม่นอยู่บ่มันก็ตัวใหญ่
ป๊าดขายหมดอยู่บัดนี้ อืมบ่เคยมาจักเทื่อ
เดี๋ยว
วันนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะครับ อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะครับ เลาะตลาด <chuckles> ผู้ใดอยากกินทุเรียน <chuckles> เดี๋ยวเราค่อยแวะ เดี๋ยวเราค่อยแวะทุเรียนน่ะ
อีเลี่ยงติ
เอาพี่สุกเด้อสู พี่สุกเลาหลงทางเดะน่ะ
ใช่ละพี่ซูอยู่ไส
ป๊าด มันมีทุกวันอาทิตย์เหรอ
มาสุด สีสมมันงามเลยวะ
ไปครับพี่น้องไปไปเนาะเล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 าะอุ๋งอิ๋งสองทุ่มนะวันนี้
สองทุ่มเลย
ไลฟ์สด พบ
อันนี้ก็กินอยู่ผู้เดียวอยู่
พบปะ พบปะ เอฟ ซี
<laughs> ยังได้เขาบ่ฮู้ติดตา
กินหกเคยมากินนะซิมเลย ขอจิ
บ่
อื้ออิหยังนี่ อืม อืม อร่อย
โอ้ยสงสัยสิบ่มีแล้วรองเท้า
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยอืมอืม
มันต่ออันนี้ ของ
อ่ามาเลาะตลาด ซื้ออะไร อืม แบบ ขอเงินแม่ครับพี่น้อง
เอาสิบบาท
สิบบาท
เอาเยอะหน่อยก็ได้สี่สิบ
นึกว่าเพิ่นเห็นอิหยังพี่น้อง
จักอันละสิครบร้อย
ให้ถึงร้อย
ห่อจักบาท
อันละกี่บาท
พอละสิบบาท
อันละสิบ
เออ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
พอละ
ห้าสิบ
เออพอละ <chuckles>
อ่าอันนี้หนูแบบบ่ต้องทอนเด้อจ้ะ
โชคดีนะครับ
สาธุ
อ้าวให้ผู้เฒ่ากิน
นึกว่าขอเงินแม่มาเฮ็ดหยัง ขนลุกเลยพี่น้อง เอาถือเอา
อ้าวมันมีถุงใส่ให้
อ๋อ อืม
ห่อแล้วยัง
หือ
กันใช่
มันอั่นซักแล้วมันมันต้องมันต้องรีดซุมนี่แหมถ้าเราไปปั่นมันนั่น
ใช่ซ้ำนี่
บ่แม่นงัวหยัง
นี่นี่นี่บ่เอา
ค่ะแม่หลานใช่ไหมชิว
พู้นแหล้วพู้นฮอดเข่าพู้นล่ะเนาะพี่น้องครับไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะทำแบบนี้นะครับเมื่อกี้พ่อชิตะจะหัวหยัง <chuckles> เลาหิวข้าวแหมพ่อชิตะหิวข้าวได้กี่ตัวแล้วหนูอืมขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับอุ๊ยคนเยอะมากดูสิพู้นน่ะ
เป็นถนนคนเดินคนว่าสิหลายแล้วมีแต่วัยรุ่น
ถึงนู่นเลยบ่
พู้น
แล้วก็กลับมานู่น
ไปเดียวขยับเข้ามา
แต่ลิตนแล้วเนาะ
เรามาขาย
มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านี่ไม่ติดหรอกมันไม่ได้ยินหรอกหิวข้าวบ่ <chuckles> สุกเอ๊ย
โอ้ยขาล้ำอยู่
นี่ตัวนี้สวยผู้หญิงผู้หญิงต้องใส่ตัวนี้
ใช่ตรงนี้ไง
อืมขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ใส่ฝรั่ง
เห็นบ่ มีแต่วัยรุ่น
ได้จักตัวน่ะโอ้
ใส่ฝรั่ง
อืมฮึอืมฮึอืมฮึฝรั่ง
เอาแค่นั้นนะกี่ตัว
เหมือนเราบ่ค่อยเห็นตลาดเนาะ
เออ
ตัวเท่าไหร่คะ
โอ้ยร้อน
เออมีพัดลมโอ้
โอ้ยบ่ได้ควรเอ้ย
โรงบาลเขาบ่ได้เขาปิดแล้ว
ต้องบายปิดแล้วแม่นบ่
ศรีมหาโพธิ์ปิดแล้ว
เออบ่เป็นหยัง
ต้องไปเมื่อไปมื้อหลัง
เดี๋ยวมื้อหลังก่อนจักบาทจ้าเอามานี่ดู
ป้าดาไปไส
ผู้เฒ่า
ฮะ
นี่ลูกอมเลยยืนหาอยู่ตลอดไหม
ผู้ใด
บ่มีถุงใส่เนาะ
เออโอ้ไปนะไปป้าดาไปไสบัดนี้ไปแต่พู้นไปแต่พู้นเรา
เราก็ไปย่างกับแฟน
เออไปแล้วก็ไปสวีตกันเนาะซื้อแล้วใหญ่ซื้อแล้ว
ข่อยบ่ทันได้โดนเห็นบ่ข่อยเยิ้มแล้วนี่ข้อยบอกแล้วว่าข่อยเหงื่อข่อยอยากย่าง
พูดเรื่องเขา
ใส่หยังก็บ่ได้ดอกเล็บเขียวเล็บดำมันพู้นน่ะ ทีนี้มันตกใส่
เท่าไหร่กับเล็บเขียว
โลโฮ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 โอ้ฝั่งนั้นของกินแม่หน่อยเยอะมากเลย
ใช่เยอะ
ป๊าด คนเยอะมาก ขนาดยังไม่ค่ำนั่น ทุ่มสองทุ่ม ทุ่มสองทุ่มคนยิ่งจะเยอะ
ยี่สิบบาท สวย
งามเลย
เออ ยี่สิบบาท
เนี่ยอืม
ยี่สิบบาท
สวย
เป็นหยัง งาม
พ่อเอกว่าฮวกเด้อเลาว่า
หัว
บ่มีดอกฮวกแถวนี้ โอ้ยพู้นๆๆประดาแหม
มันกับสวีทก็แฟนเขาตัวเขาสิไปกับแฟน
นานๆออกมาสวีตเนาะพู้น อุ๊ยๆนักบอลนักบอล
ไปเตะให้เพื่อน
บ่เตะบ่เป็น วันนี้สองทุ่มไลฟ์สดนะครับพี่น้อง ไลฟ์สดแบบว่าคุยกันเล่น
อืมพูดอีก
แหม
เอาบ่อีก
งามเลยเฮ้ย
ห้าสิบ
อุ๋งอิ๋ง นี่สวยด้วยนี่
โอ้ยลายเส้นนุ่งสั้นบ่ได้
นี่สิๆๆๆแม่หน่อย
น่ารัก
สวยด้วยนี่
อืม
อิง อิงอิง เนี่ย เหมือนอลิสเลย
เอาเอาก็เอา
เออสวย
สิยาวสิแหล้วบ่แม่นไปบวชชี
เออสวย ไม่ชุดนี้ไหม เขา
บ่เวลาขึ้นเวทีแล้วมันใส่แล้วมันนั่น ต้องใส่พวกยาวๆจั่งซี้
เออ
มันบ่แม่น <laughs> มันบ่เอามันบ่เอากระโปรง
แม่นล่ะบ่เอาตีนสูง
บ่ พูดครับพี่น้องโคตร อุ๊ยสวยมาก <chuckles> สวยมากเลย นี่นี่ อย่างนี้ก็สวยนะนี่ นี่
ไม่มีอะไรบ่
นี่ สีนี้สวย
ใส่มันสิบ่อันนั้นยาววะ
ยาว มันยาว มันยาวแล้วแหละ เออต้องให้มืออาชีพเขาเลือก
เธอพอกันใช่ก่อน
อุ๊ย
เมื่อกี้ก็งามก็บ่เอาสิค่ะ
อะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
พอกันใช้เอา